สวยมาก เข้าไปไหนเนี่ยน้องเป้า
อ่าขึ้นไปชมวิวครับ
นั่นนั่นนั่นเห็นชมชมวิวที่ไหนที่ไหน
เสม็ดครับ
เสม็ดนางชี
ครับ
จริงไหม จริง จริงนะ โอ้วิบากผมขึ้นมานะ
จริงครับ
แต่ นี่มันเลยนะเราวิบากขึ้นมาเนาะ
ครับ
แต่ว่า อุดหนุนอุดหนุนแล้วกัน
ครับ
จุดชมวิวครับ เสม็ดนางชีครับ มาทางนี้ก่อนทำดูเรือนี้ครับ เดี๋ยวไป อยู่ไหน อันนี้ก็สวยจะมีสนามบินตรงนี้ครับนี่ก็เป็นทะเล ทีนี้น้องถ่ายคลิปให้นะครับขอบคุณมากเลยชื่ออะไรครับ
หมูแดงค่ะ
น้องหนูแดงนะครับน่ารักมากใจดีมากเลย ขออาบแดดหน่อยนะครับ แอคอาร์ตนี่หน่อยนะเฮิร์นมา สวยมากเดี๋ยวผมจะไปนอนข้างล่าง ครับเดี๋ยวจะบินลงไป เต็มตัวไหมเต็มตัวหน่อยใกล้ๆหน่อยมุมไกลๆนิดนึง นี่ครับก็สวยไหม ก็ ระหว่างขี่รถมาฝนตกตลอดเลยตอนนี้แดดออกแล้ว โอเคครับขอบคุณครับ วันนี้จะพักที่นี่นะฮะจะนอนที่นี่หลังจากได้ความเมตตา ที่พักแล้วก็ที่ซักผ้าครับได้ซักผ้า ครับ อยู่ตอนนี้อยู่อ่าวโต๊ะหลีนะฮะ เสม็ด นางชี จังหวัดพังงานะครับผม นี่ครับเดี๋ยวพาไปดูห้องพักนะครับ ก็ได้ตากผ้าครับ พอดีคุณลุงมีเครื่องซักผ้าให้ <laughs> ดีมากเลยครับ ก็ที่พักจะมีสองแบบนะครับ ก็อีกแบบ มีตรงนี้ แต่ว่าผมอยากนอนตรงนี้ นี่เลย ที่พักนะครับ เราจะพักกันตรงนี้ มีชานนั่ง ริมป่าเลยครับ ก็ นี่ครับที่พัก นี่ฮะ กระต๊อบอย่างนี้เลยเสื่อพื้นหมอนใบ พันนั้นนะ สวยสวยสวยใช้ได้ประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยวอานิสงส์ครับ ดูชุด คุณลุงคุณป้าหาให้ฮะสลง ชาว พังงามุสลิมนะครับขอบคุณมากมากครับผม ขอบคุณคุณลุงครับนี่ครับให้ซักผ้าแล้วก็เอาผ้าขาวม้าครับ มาให้ใส่ครับผมให้เปลี่ยนนะครับให้ซักผ้าดีครับตอนนี้ก็ได้อานิสงส์ซักผ้าครับขอบคุณขอบคุณคุณป้าขอบคุณพี่สาวครับผม ขอบคุณครับพี่ชัยก็ไปซื้อของให้อยู่ครับซื้อน้ำมันมาให้ครับรถก็จอดอยู่นู่นครับเดี๋ยวพาไปดูที่พักครับ นี่ก็มีหลานน้อยนอนไปบรรยากาศดีมากครับ ก็เดี๋ยววันนี้คุณป้ากับคุณลุงจะทำสตอให้ทานนะครับ มีสตอเพียบเลยครับนี่ครับ วันนี้จะสั่งเมนูเด็ดนะครับผม <laughs> ขอบคุณนะครับได้ซักผ้าแล้วดีใจมากเลย คุณป้าทำอะไรอยู่นะครับ
อ๋อตัดตัดฟืน
ตัดฟืนนี่ก็สุมไล่ยุงนะฮะ
ตัดฟืน อ่าถึงไฟไล่ยุง
เดี๋ยวพี่พี่เต้าพี่เต้าทำเมนูอะไรผมกินเนี่ย
ผัดสตอเคย
สตอใหญ่มากครับ ผัดสตอเคยครับเมนูต่อไปผมไม่อิ่มอ่ะเมื่อกี้บอกตรง
จริงจริงข้าวไม่อิ่ม
นี่เนี่ยผมผมกินสตอผัดกุ้งไปแล้วกับกับไข่ดาวสองฟอง
อืม
ไม่เหลือเหลือแต่ห้าง
อืม
เดี๋ยวตามไปดูครับพี่จะทำอะไรกิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชื่ออะไรนะครับรูปหล่อ
ราฟ้าครับ
ราฟาเอลนะครับ หนุ่มตีหน้าตีมากเลยครับ แกะสดๆอย่างนี้เลยนะฮะ
จะเอาไข่ดาวอีกไหมอันนี้
แกะสดๆเอาไข่ดาวอีกสองเลยครับผม
อ๋อ
บำรุงบำรุงครับ
จัดให้เลย
นี่ขอบคุณครับคุณป้าครับ <laughs> พี่ซื้อมาให้ผมกี่ลิตรนะครับน้ำมันนะครับ สี่ลิตรเต็มถังพอดีครับมันไม่มีปั๊มนะครับแถวนี้บอกกันเลยรถจอดอยู่นู่นนะครับขอบคุณมากพี่เบา น่ารักมากครับครอบครัวนี้บุกครัวนะบุกครัว พี่สาวพี่สาวทำไร กับคุณป้าพัดพัดลูกต่อลูกต่อพัด ลูกต่อพัดเคยใช่ไหมครับ ไอ้ยาวันนี้ผม อันนี้คือ อ่าผมกินข้าวสองคาบ ไม่ใช่สองคาบจานที่สองผมไม่อิ่มอ่ะมันมันอร่อยจริงๆครับนี่ขึ้นจมูกจริงนี่ของจริงนะครับ โอ้ยสตอสดๆนะครับเมื่อกี้ที่ถ่ายดูแกะสดๆเดี๋ยวก็ผมไปจานไปไปทานจานที่สองต่อ ยาผัดเคยฮะเคยที่นี่จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปสัมผัสกันโอเคครับขอบคุณครับพี่เศร้าขอบคุณครับคุณป้าครับผม ขอบคุณพี่เบาไปไหนแล้วขอบคุณครับ รูปหล่อ ทานข้าวนะครับสตอผัดกุ้งครับ คุณป้าคุณลุงทำให้ทานครับ นั่งกินบนอ่าวโต๊ะหลี พังงาครับตอนนี้อยู่จังหวัดพังงานะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะบินไปกระบี่ <laughs> บินด้วยมอเตอร์ไซค์นะ สตอเน้นๆที่นี่สตอ เป็นกองเนี่ย ขอบคุณคุณลุงคุณป้า อร่อย นี่แหละครับ อาหารใต้แท้สตอลูกเบลเริ่มเลย กุ้งตัวใหญ่ รสชาติแบบ นั่งทานข้าวคนเดียวครับ ทานข้าวเรียนครับ หน้าบานมาก